รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดิน ถิ่นสยามสำนึกในน้ำพระทัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนกครับ
สวัสดีค่ะพี่ว่าน
วันนี้ผมว่านภูริศพุ่มพวงครับ
และดิฉันนกสุริพรดวงทองค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดี ของผู้ที่ทำความดีให้กับพื้นแผ่นดินไทยของเราทำความดีที่ไหนก็ตามนะครับ ทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเรียนให้ทราบว่ารายการคืนคุณให้แผ่นดิน ที่ผลิตออกอากาศทุกวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก คุณผู้ชมทางบ้านทุกครัวเรือนเป็นเจ้าของรายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับ ถ้ามีอะไรต้องการที่จะชี้แนะ หรือแนะนำทางรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ทางรายการยินดีรับใช้นะครับ วันนี้ผมและน้องนกนะครับ อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชปณิธาน กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์จังหวัดสระแก้ว แนวความคิดในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชปณิธาน กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ความหมายตามแนวพระราชปณิธานค่ะคำว่าสืบสาน รักษา และต่อยอด ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธาน กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ โดยมุ่งไปที่การสืบสานศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชดำริ และพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และต่อยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับภูมิสังคมค่ะ
จากคำว่าสืบสานศาสตร์พระราชาตามพระราชประสงค์หรือพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน่วยได้นำมาสู่การสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านด้วยการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีแนวคิดแบบองค์รวมได้แก่การทำงานอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนการดำเนินงานไปพร้อมๆกันอย่างมีแบบแผนภายในบริบทและอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ครับ
จะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้นไกลไกล
จากพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมามีเป้าหมายเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติตามศาสตร์พระราชาเป็นศูนย์วิจัยและเป็นแหล่งท่องเที่ยว
การดำเนินการภายในศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพันเอกเสกสรรพรหมศักดิ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สอง รักษาพระองค์ เป็นผู้ริเริ่มศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ วางแผนดำเนินการจากการที่ได้เข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำและมีความมุ่งมั่นที่จะนำเอาความรู้และศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชปณิธานมาขับเคลื่อนนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของกำลังพลและครอบครัว เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยการร่วมแรงร่วมใจของกำลังพลและครอบครัวกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ตลอดจนส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ให้การสนับสนุนโดยมีขั้นตอนในการดำเนินการจัดสร้างอาคารสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ การปรับพื้นที่ และการจัดการพื้นที่ เพื่อรองรับการบริหารการจัดการงานของศูนย์การเรียนรู้ตามแนวความคิดครับ
วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินได้มาร่วมงานพิธีเปิดอบรมผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สองระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ณ แหล่งสมาคมค่ายไพรีระย่อเดชกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว โดยท่านพันเอกเสกสรรพรหมศักดิ์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ประธานพิธีเปิดการอบรม และประธานมอบธงสัญลักษณ์ให้กับผู้เข้าร่วมรับการอบรม และในช่วงค่ำนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมรอบกองไฟมีการจุดเทียนอุดมการณ์ร่วมกันอีกด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมภาพและบรรยากาศ ณ ศูนย์การเรียนรู้และการฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชปณิธาน กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นานาเพื่อประชาชน พระปณิธานสืบสานความดี จากองค์ภูมิ พระภูมิพล พระปณิธานทรงงานอย่างดี เพราะชีวิตนี้ก็เพื่อปวงชน กตัญญูตาเหล่าชาวประชากตัญญูตาต่อแผ่นดินไทย กตัญญูตาเทพภูมิพลมหาราชาทรงอยู่ในใจ ด้วยกตัญญูตาขอถวายพระพรราชารัชกาลที่สิบทรงพระเจริญตลอดไป
แสดงความเคารพ ทั้งหมดเอา กับผมร้อยตรีพิทักษ์สุธร ได้นำผู้รับการอบรมมากระทำพิธีอบรมผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญากิจพอเพียงรุ่นที่สองมีจำนวนแปดสิบคนครับ
สืบสานพระปณิธานขอปฏิญาณทำแต่ความดี ด้วยใจ ที่มั่นภักดี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพร
เรียนตามดำริผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์จัดให้มีการอบรมหลักสูตรผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สองณศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์โดยความร่วมมือกับหน่วยงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว และหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ได้จัดวิทยากรมาเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สองวัน สามคืน โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น แปดสิบ คน ขออนุญาตเรียนเชิญได้กรุณากล่าวพบปะผู้เข้ารับการอบรม และกล่าวเปิดการอบรมหลักสูตร ผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สอง เป็นลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แสงทองส่องมา ไร ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ
ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสระแก้ว ท่านเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว คณะนายทหาร ครูฝึก และก็ ผู้เข้ารับการอบรมผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รุ่นที่สองที่รักทุกคน วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรตินะที่ได้มีโอกาสได้มากระทำพิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ ตามที่ พวกเราได้ได้ทราบมาแล้วตั้งแต่เช้านะครับในการที่เราได้ดู วิดีทัศน์ในการแนะนำศูนย์แห่งนี้ก็ดีเนี่ยสิ่งที่ ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับให้กับ ทุกท่านได้รับทราบก็คือว่าที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ รวมความรักความสามัคคีของคนทุกหมู่เหล่านะที่จะมา เรียนรู้นะสืบทอดแนวพระราชปณิธาน ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์นะครับในเรื่องการที่จะ สืบสานรักษาต่อยอดนะครับสิ่งที่ดีๆที่ พระองค์ท่านได้ทิ้งไว้ให้กับคนไทยนะครับเกี่ยวเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ และก็หลักการทรงงานต่างๆที่พระองค์ท่านนั้นได้ ได้มอบไว้ให้นะครับผ่านโครงการต่างๆนะ สี่พัน กว่าโครงการนะให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ที่อย่างนี้ก็จะเป็นที่ที่ พวกเรานั้นจะได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับในฐานะที่ท่านเป็น แกนนำเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพวกท่านเป็นเป็นผู้นำอยู่แล้วในพื้นที่นะครับ มาในครั้งนี้นะในการอบรมในรุ่นที่สอง รุ่นหนึ่งนั้นผมได้ฝึกอบรมไปแล้วนะครับเมื่อ ประมาณสองเดือนที่แล้วนะ มาในครั้งนี้ก็เป็นเป็นรุ่นที่สองนะครับท่านจะเป็นแกนนำ หรือเป็นผู้นำ เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วรุ่นที่สอง ที่จะขับเคลื่อนนะครับเป็นพลังของสังคม ที่จะ ช่วยกันนะครับ พัฒนาพื้นที่นะสร้างเครือข่าย และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ยังด้อยโอกาสนะในโอกาสต่อไปนะพวกเราจะมีความเข้มแข็งด้วยตัวเองนะครับซึ่งในนี้นั้นก็จะมี พลังที่สำคัญนะครับมี ส่วนราชการต่างๆนะครับมีส่วนราชการในจังหวัดสระแก้ว มีปราชญ์ชาวบ้านมีนักวิชาการที่เป็นผู้ เป็นผู้เสียสละที่จะได้เข้ามาเป็นผู้ให้นะครับในเรื่องของการ ช่วยกันนะครับอบรม หรือว่าในการที่จะแนะนำนะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้นั้นนะตาม วิสัยทัศน์ขั้นต้นที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ศูนย์แห่งนี้นั้นเป็น เป็นแหล่งที่จะผลิตนะครับ ผู้นำนะ เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นผู้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นต้นแบบนะให้กับสังคมนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องการก็คือสร้างสร้างคนนะครับเป็นผู้ผลิต ผู้นำนะในเรื่องของ การเกษตรเนี่ย ในเรื่องการที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะไปใช้ประโยชน์กับตัวเองนะครับให้กับสังคมแล้วก็ขยายเครือข่ายต่อไป กรมทหารราบที่สิบสองสามองค์นะครับเป็นหน่วยทหารที่ นะพร้อมเป็นผู้นำในการที่จะ เป็นผู้ที่นะ ดูแลนะครับ ดูแลสังคมนะโดย ตามอุดมการณ์ของกองทัพบกที่ว่านะกองทัพบกเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะครับทหารจะอยู่กับประชาชนนะไม่ทิ้งประชาชนนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผม ขอเปิดการอบรมผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สองณบัดนี้
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกใน น้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาได้เหมือนถึงฝนหลั่งสั่งลาฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย
ขายคอนสัน แต้มที่ปลายสี จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดิน ถิ่นสยามสำนึกใน น้ำพระทัยอันงดงาม ทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน